สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลูกแก้วอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ แก้วมีรถเข้าใหม่บอกเลยว่าเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ แล้วแก้วก็รีบหยิบมาให้ทุกคนชมกันเลยนะคะ นั่นก็คือเจ้าคันนี้นั่นเองค่ะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้นะคะเป็นโฉมนี้แล้วเนอะโฉมใหม่เลยนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆ ไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ รถ สาม ปีนะคะ ใช้งานเฉลี่ยปีละประมาณ สองหมื่น กิโลนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วก็สภาพโดยรวมเนี่ยยังสวยมากๆ คันนี้นะคะ ราคาประหยัดเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าโฉมคันนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ สำหรับด้านหน้าคันนี้นะคะ มาในกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ multi reflector นะคะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเขาเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ด้วยนะคะ แล้วก็กุญแจเป็นกุญแจรีโมทค่ะ สามารถใช้ push start ได้ คันนี้มี push start มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยภายในเจ้าคันนี้เนี่ยแก้วบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถ ห้า ประตูเนาะเป็นรถเล็กนะคะ ผู้หญิงแก้วคิดว่าน่าจะเป็นสเปคของผู้หญิงหลายๆ คนที่เลือกใช้รถนะคะ เป็นคันเล็กกระทัดรัดนะคะ เข้าจอดในเมืองเนี่ยสะดวกมากๆ แล้วก็ขับขี่นะแก้วบอกเลยคันนี้เนี่ยไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง เพราะว่ารถเขาเป็นรถที่กระชับรถน่ารักนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่าคันนี้นะคะให้อะไรเรามาบ้างค่ะ ก่อนไปก่อนไปแวะที่ล้อสักนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะมาในล้อขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ บอกเลยว่ายังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ ด้านข้างก็สวยนะคะ ด้านบนค่ะเขามีเสริมหล่อมาให้นะคะ เป็นเสาอากาศแบบ shark fin นั่นเองค่ะ สำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ ก็มาในไฟท้ายแบบ แอล อี ดี พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม เลยนะคะ พร้อมชื่อรุ่น Jazz นั่นเองค่ะ คันนี้เป็นเครื่องเบนซิน ไอ วี Tech ค่ะ เรามาดูภายในนะคะ ฝาท้ายของเขาบ้างค่ะว่าด้านหลังเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ พื้นที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะ บอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่สะอาดมากๆ แล้วก็มีถาดพลาสติกรองเก็บของมาให้นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะขนของที่มีความชื้นนะคะ หรือว่าขนน้ำแข็งอะไรแบบนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่าเขามีถาดพลาสติก support มาให้ และอีกอย่างหนึ่งด้านหลังนะคะ สามารถพับเบาะได้แบบ สี่สิบหกสิบ ค่ะ โดยที่วิธีการก็ง่ายมากๆนะคะ แค่ ปลดนะคะสลักนะคะ ตรงนี้แล้วก็พับลงไปค่ะ สามารถพับเบาะได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อพับเบาะลงไปแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนดูระนาบของเบาะนะคะ แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ที่เรามีถาดวาง คือมันเป็นระนาบเดียวกันไปเลยเนาะแล้วก็สามารถวางของได้แบบกว้างขวางมากๆนะคะ ถ้าใครที่แบบไปกันแค่สองคนนะคะ ด้านหลังนี่คือพื้นที่เหลือเฟือมากๆ แล้วเขาก็ยังมีไฟที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยเขามีไฟ support มาให้อีกด้วยค่ะสำหรับเจ้า Jazz คันนี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้ยังมีเครื่องมือพร้อมยางอะไหล่มาให้ครบครันอีกด้วยค่ะ บอกเลยว่าเจ้า Honda Jazz คันนี้แก้วคิดว่าน่าจะตอบโจทย์หลาย ๆ คนนะคะ ที่เราเน้นไปที่ผู้หญิงเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเนาะตัวเล็ก ๆนะคะ มีรถคันเล็ก ๆ น่ารักเนี่ยบอกเลยว่าเหมาะสมกับการใช้งานมากๆในระดับเริ่มต้นนะคะ หรือว่าผู้ชายก็แล้วแต่นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่ารองรับได้ทุกกับความต้องการจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในของเจ้าคันนี้กันบ้างนะคะ ว่าภายในเขามีฟังก์ชันอะไรบ้างค่ะสำหรับ Honda Jazz ปี สิบเจ็ด ค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นระบบ Push Start แล้วนะคะ ก็มีกุญแจแบบนี้เลยนะคะ เราก็กดสตาร์ทได้แบบสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะอย่างที่แก้วบอกไปว่าเลขไมล์ของเขานะคะอยู่ที่ หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวแก้วจะให้กล้องนะคะ ซูมเข้าไปเห็นชัดๆเลยนะคะ และหน้าปัดเรือนไมล์ของเขาเนี่ยเป็นมาตรวัดเรืองแสงสวยงามมากๆเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction ค่ะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ได้ที่พวงมาลัยเลย แล้วก็คอนโซลด้านหน้าของคันนี้นะคะ เป็นสี piano black ค่ะ สีดำสวยงามมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้าค่ะ สีดำเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเบาะผ้าของเขาเนี่ยมีการเล่นลวดลายนะคะ สวยงามจริงๆเนาะแล้วก็สภาพภายในคันนี้แก้วบอกเลยว่าสวยงามมากๆ ถาดที่รองเท้าของเขานะคะ ก็มีติดรถมาให้เลย แล้วก็สะอาดสะอ้านมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องเสียงของเขานะคะ สามารถเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ก็ได้เช่นเดียวกัน สามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ และก็ ยู เอส บี ได้ด้วยค่ะ รับสายวางสายนี่เลย นี่ตรงนี้มันมีปุ่มให้เรานะคะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยถือว่าฟังก์ชันครบครันมากๆนะคะ ด้านล่างเครื่องเสียงของเขานะคะ ก็จะเป็นระบบแอร์แบบ manual ค่ะ เราสามารถปรับได้เลยนะคะ ถือว่าดีไซน์ออกมาได้กระชับแล้วก็น่ารักใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้อย่างที่แก้วบอกไปนะคะ ว่าเขาเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ด้วยค่ะ คอนโซลกลางนะคะ ตรงที่วางเกียร์ของเขานะคะ ก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำหน้าเกียร์มาให้สองช่องค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเกียร์นะคะ ก็จะมีช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆตอนนี้แก้วเอาโทรศัพท์วางไว้นะคะ ก็สามารถวางได้เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้นะคะมีคู่มือติดรถมาให้ด้วยนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าสมุดคู่มือของเขานะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะ มีสมุดรับประกันนะคะ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะคะ ครบเลยค่ะ นอกเหนือไปจากนั้นนะคะ คันนี้ยังมีโหมด Eco มาให้ด้วยค่ะ โหมดประหยัดพลังงานนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการแสดงผลบนมาตรวัดให้เราด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้า พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะคะ แล้วก็มีระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส เอ อีกด้วยค่ะ ด้านข้างของพวงมาลัยด้านขวานะคะ เขามีปุ่มโหมดนะคะ การลื่นไถลมาให้เราด้วยค่ะ บอกเลยว่าอุปกรณ์มาตรฐานความปลอดภัยของคันนี้นะคะ ครบครันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างค่ะ ว่าคันนี้เนี่ยด้านหน้าสวยงามแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่าเขามีสภาพสวยงามเช่นเดียวกันหรือไม่ไปเจอกันเลยค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ อย่างที่แก้วบอกไปอย่างแรกคือเขาสามารถพับเบาะแบบ สี่สิบ หกสิบ ได้นะคะ ก็จะเพิ่มพื้นที่การเก็บของนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้นะคะ เมื่อเราพับขึ้นมานั่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยบอกเลยว่าด้านหลังก็นั่งสบายเช่นเดียวกันเนาะเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขาดนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยยังมีฟังก์ชัน ไอโซฟิก นะคะ จุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็กค่ะ อันนี้นะคะก็สามารถ support นะคะ ครอบครัวที่มีเด็กทารกนะคะ เด็กเล็กได้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังแก้วบอกเลยว่านั่งสบายมากๆนะคะ headroom เนี่ยคืออยู่ในเหลือๆ ต้องบอกว่าเหลือเลยนะคะ แล้วก็คนที่แบบว่านั่งด้านหลังเนี่ยสามคนนั่งได้สบายๆเลยค่ะสำหรับ Honda Jazz คันนี้ค่ะ สำหรับใครที่สนใจ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ตกแล้วใช้งานเฉลี่ยปีละ สองหมื่น กว่ากิโลนะคะ สามารถทักเข้ามาคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากที่จะดูรูปภาพเพิ่มเติมและขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักเข้ามาในเพจ Facebook ของเราได้เลย หรือว่าจะเป็นช่องทาง LINE นะคะ สามารถทักเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือถ้าใครอยากเห็นรถจริงๆนะคะ สามารถเข้ามาที่หน้าร้านของเราได้นะคะ ทุกสาขาเลยนะคะ บอยรถบ้านมีบริการถึง สี่ สาขานะคะ เพชรบุรี ชะอำหัวหิน แล้วก็สาขาน้องใหม่สาขาราชบุรีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกแก้วก็ต้องขอฝากเจ้า Honda Jazz คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube ของบอยรถบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำรถสวยๆมารีวิวให้ทุกคนชมอีกนะคะสำหรับวันนี้แก้วต้องขอตัวลาไปก่อน มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ